กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อผมพ่อกับซ่องแม่น้องแก้มบุ๋มคือเก่าปลาลุงเอ้ย กราบสวัสดีเบิดทุกหมองทุกบอนบ่ว่าอยู่ลาวอยู่ไทยต่างประเทศเนาะ มื้อนี้เฮาออกมาหน้าพี่น้องเอ้ย ออกมาเบิ่งเขาก็โอ้ยคือบ่เห็นงามเลย อันแนมเห็นฮอดขี้ดินเนาะพี่น้อง ขี้ลายขี้ลาย ออกมากับพ่อน้องแก้มบุ๋มตอนนี้เพิ่นยังไปหาแบะเนาะ อันแบะว่าสิครบบ่หรือบ่ครบเฮาก็ยังบ่ฮู้เพราะว่าผู้เจ้าบ่ได้ออกมา มาเบิ่ง ออกมาหน้าพี่น้องเอ้ย นี่คือน้ำพายเนาะปลาลง เอ้าหมาพายมันมาเห่ามาบักอ้วนแน่นี่ น้ำบักปุนเห่า เขาแม่น้องแก้มบุ๋มกับพี่น้องกะ ขี้ลายเกินเนาะงามแต่หายตะกะหันเลยพี่น้องเอ้ยงามแน่นะ เกี่ยวก็ยันกอดินปอกๆไปอยู่นี่ ออกมากับพ่อน้องแก้มบุ๋ม จักเพิ่นสิเห็นหรือบ่แบะเนาะ เพิ่นสิเห็นแบะเห็นหยังหรือบ่ จังน้อยเฮาสิย่างไปหาเบิ่งนำพี่น้องเอ้ย แบะบ่เห็นก็พอแห้งแล้ว ย่างไปเบิ่งแบะก่อนเด้อป้าลุงเอ้ย มีแต่ว่าแบะอยู่ในนาไปหาเบิ่งแล้วบ่เห็น แม่โตหน้าคือหลายหลายวะ สงสัยห่างมันห่างบ่ พี่น้องแม่ต่อนะบินบูวาบูวาอยู่ ยาเฒ่าเพิ่นก็สั่งยานำแม่น้องแก้มบุ๋มเนาะ เฮาก็สิเก็บยามาให้เพิ่นซอยใส่กับหมากมื้อนี้ มากอะ เงียบเหงาเนาะพี่น้อง เงียบเมาเหงาแบบว่าจางป้างอยู่เนาะ เงียบเหงาเลย เขาเฮาก็สิงามแต่แถวไหตะกร้านี่แหละ ไหอื่นก็พอปานนั้น เพราะว่าปุ๋ยบ่พอมันเนาะพี่น้อง พี่น้องยามเดือนสี่เดือนห้าใบไม้หล่นเนาะพี่น้องเนาะ ออกมาให้มาหน้าก็มีแต่ใบตอง หล่นลงเบิด แม่เฮาเห็นอยู่บ่เด้ พอน้องแก้มบุ๋มไปไหลอามาแต่หน้าครับผม แต่โตอ้วนโตงามๆนะพี่น้องเนาะ ถ้าอยากซื้อแบบบอก สั่งมาเลยเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี อยู่ใกล้ๆ <laughs> พี่น้องแกบุ่มเอาหลินว่าว่าหัวเด้อพี่น้อง คำบไดว่ากับบไดหัวเนาะแบะมีแต่ตัวงามๆป่าลุงเว้ย สีขาวๆ จะโตอ้วนๆ เมื่อเที่ยงเด้อลูกเมื่อเที่ยงเด้อเบิ้ง เมื่อเที่ยง ยืนพังพระเจ้าว่า เบิ้งก็นะ ไปแต่เด็กแต่ดื่นเท่นี่ ออกมาหาเราเบิ่งเขาเบิ่งหน้าเบิ่งแพ่พี่น้องไอ้มือนี่ ยังบ่ทันได้ไปทางใดซ้ำ เริ่มแดดเริ่มหอดแล้วพอมันเป็นเดือนสี่เดือนห้าเนาะพี่น้องเนาะเริ่มสงัดติ้ง แม่แม่ม่านก็สองสามโต เฮาสิลงไปเบิ่งเขาก่อนป้าลุงเอ้ย น้ำบ่ทั่วถึงมันแมงซ่อนกินเบิด เขากันเนาะ พอน้องแก้มบุ๋มบ่ได้เอาน้ำลง เขาก็บ่งามพี่น้องไอ้ปีนี้ เอาห้องพอน้องแก้มบุ๋มมางมหอยแล้วพี่น้องเนาะ พอได้เมื่อแกงเมื่อออม หัวหอยในพายพายแม่น้องแก้มบุ๋มนี่ตัวใหญ่ หน่วยใหญ่ โอ้ยน้ำกระบกลงเบิดเลย อืม บ่ว่าที่ปลาดุกบืน ปลาตายอยู่เทิงคันนาพี่น้องเอ้ย หรือว่าคนมาตึกเลยเขาเก็บเอาบ่เบิดบ่ เบิ่งธรรมชาติเนาะพี่น้อง ทุ่งให้ทุ่งนาคือเก่าเด้อป้าลุงอย่าพาเบื่อแม่น้องแก้มบุ๋มเด้อ โอ้โหแม่น้องแก้มบุ๋มแจ๊กสิไปทางไหนเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศหนาแล้งเนี่ยเฮาก็ ไปทางใดมันก็บ่งามพี่น้องเอ้ยบ่คือยามฝนเนาะ ยามฝนน่ะโอเคเลย ยามเฮ็ดยามหอนเนาะพี่น้องเนาะ อีกบ่เฮิงดอกประมาณเดือนหนึ่งสองเดือนนี่แหละพี่น้อง ก็ได้เก็บเห็ดแล้ว คลิปนี้เราก็สิดำลาพาจากเลยเด้อป้าลุงเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่น้องแก้มบุ๋มเด้อ ฝากเบิ่งฝากชมต่อไปเนาะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆสบายดี